นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและนายไตรยฤทธิ์เตมหิวงศ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษแถลงผลการปฏิบัติการไทเทเนียมตรวจยึดรถยนต์หรูที่ถูกโจรกรรมจากประเทศอังกฤษพร้อมของกลางรถยนต์จำนวน 26 คัน อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเปิดเผยว่าได้รับการประสานจากสถานเอกอัครราชทูตอังกฤษขอให้สืบสวนติดตามจับกุมขบวนการโจรกรรมรถจากประเทศอังกฤษจำนวน 35 คันมูลค่ากว่า 100 ล้านบาทเข้ามายังประเทศไทย จากการสืบสวนพบว่ารถยนต์ที่ถูกโจรกรรมจากประเทศอังกฤษได้ทยอยขนส่งโดยเครื่องบินมายังประเทศสิงคโปร์จากนั้นได้นำขึ้นเรือเพื่อนำเข้ามายังประเทศไทยมีการสำแดงหลักฐานเป็นรถมือหนึ่งโดยปลอมแปลงเอกสารนำเข้าทั้งหมดเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่ศุลกากร DSI ได้ดำเนินการสืบสวนติดตามจับกุมมาได้ทั้งหมด 26 คันผู้ครอบครองไม่ทราบว่าเป็นรถที่ถูกโจรกรรมมาส่วนอีก 9 คันเจ้าของรถยังไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่และยังไม่ยอมคืนรถโดยคาดว่าจะมีเส้นใหญ่ อย่างไรก็ตามทาง DSI จะดำเนินคดีกับผู้ไม่ให้ความร่วมมือในข้อหารับของโจรต่อไป
มีการจดทะเบียนอยู่8คันอีก1คันเนี่ยยังทั้งหมด35คันนะครับเราไม่พบเลยว่าอยู่ที่ไหนไม่มีการจดทะเบียนใน1คัน ดังนั้นใน9คันเนี่ยจะเป็นรถที่จดทะเบียนอยู่8คัน ซึ่งทางพนักงานสอบสวนเราก็ประสานไปหมดแล้วนะครับ ว่า แจ้งข้อเท็จจริงแจ้งเรื่องราวให้ท่านที่ครอบครองปัจจุบันอยู่ทราบว่ารถคันนี้ ทั้ง8คันนี้ถูกโจรกรรมมาจากอังกฤษนะครับขอให้ท่านมาพบเราเพื่อ ส่งมอบรถยนต์นะครับก็ยังไม่มีการตอบรับบ้างก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยหลังจากนั้นก็ขอกราบเรียนผ่านพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่า ขณะนี้ถือว่าทั้ง8ท่าน9ท่านเนี่ยท่านทราบแล้วนะครับว่ารถยนต์คันนี้เป็นรถยนต์ที่ถูกโจรกรรมมา หากภายหน้าไม่สามารถมาส่งมอบให้ได้นะครับมันก็จะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาอย่างที่ท่านอธิบดีได้กล่าวแล้วนะครับซึ่งทางกรมสอบสวนก็อาจจะต้องพิจารณาดำเนินคดีกับท่านซึ่งทางเราไม่อยากดำเนินการเลยครับเพราะเข้าใจว่าท่านเป็นผู้ที่ซื้อไว้โดยสุจริตจริงๆนะครับเห็นใจครับเมื่อวานล่าสุดวันเสาร์นะครับแลมโบกินีคันสุดท้ายที่เราได้รับมาวันคันที่26เจ้าของน้ำตาร่วงเลยครับพอขึ้นรถสไลด์เราเข้าใจเลยครับเขาซื้อมา18ล้าน แต่ว่าท่านก็เข้าใจแล้วก็ยอมมอบให้กรมสอบสวน แต่ว่าด้วยความจำเป็นที่มันเป็นรถที่ได้มาจากการกระทำผิดจริงๆซึ่งทางเราก็ต้องยึดไม่อาจจะคืนกลับให้ท่านได้เพราะ มันจะต้องคืนให้กับผู้เสียหายที่อังกฤษนะครับ ขอบคุณครับ